สวัสดีครับ วันนี้ไมค์เขียงหมูก็จะมาวิจารณ์มวยเหมือนเช่นเคยนะครับผมวันนี้เป็นศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับเริ่มคู่แรก สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นแล้วก็รอบหลังทางโกสปอร์ตนะครับในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยนะครับผมทั้ง เก้า คู่เลย วันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนคู่มวยหน่อยนะครับผมวันนี้ก็มีมวยมาเสริมแทนคู่หนึ่งแล้วก็มีมาเข้าเวรแทนอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายละเอียดให้ได้ทราบกันนะครับแต่ก่อนอื่นขอฝากไว้ก่อนนะครับ แอท ไทเกอร์ ตองเก้านะครับผมใครที่อยากจะลุ้นหน้าเว็บไซต์ลุ้นมวยมีทั้งมวยมีทั้งบอลก็สมัครกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะเป็นพักยกใน ไลน์ครับ แอท เอ็ม ไอ เค อี เก้าเก้า นะครับวันนี้ก็มี การเปิดให้เล่นนะครับผมเปิดพักยกเหมือนเช่นเคยนะครับผมใครที่เข้าตัวถูกอยากจะหาที่ออกตัวก็สมัครกันมาได้นะครับ แอท เอ็ม ไอ เค อี เก้าเก้า นะครับผมก็ดูแลกันให้นะครับในกลุ่ม ไลน์ แอดนะครับมวยไทยไม้เอกนะครับก็เข้ามาคุยกันได้ใน Open Chat นะครับก็อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คู่แรกนะครับใจเด็ดสอร่มเย็นนะครับก็เจอกับทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นะครับคู่นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมวยเด็กๆเล็กๆนะครับชก เก้าสิบเอ็ด ปอนด์ครึ่งนะครับแต่เขียนมาเนี่ยใจเด็ดเหมือนว่า ดูว่ารูปร่างเนี่ยจะได้เปรียบ นะชก เก้าสิบเอ็ด ปอนด์ครึ่งน้ำหนักเท่ากันก็จริงแต่รูปร่างใจเด็ดนี่จะสูงยาวกว่านะครับทรงมวยเนี่ยจะต่างกันตัวเล็กอย่างเพชรเมืองกันเนี่ยจะเป็นพวกเตะขาต่อยหมัดไปปล่อยใหญ่กว่าหนึ่งโลนะถึงว่าแม้ว่าจะตัวเล็กส่วนด้านใจใจเด็ดเนี่ยจะตัวสูงยาวนะครับแต่จะรูปร่างจะบางกว่านะครับก็มีเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับคู่นี้เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก็ดูประสบการณ์ผมมองว่ายังไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับผมก็เลทเปิดขึ้นมาให้เพชรเมืองกันเป็นต่อถึง สามสองห้าสาม เนี่ยโอ้โหผมมองว่าแพงไปหน่อยนะแต่ต้นๆลุ้นได้ครับใจเด็ดเป็นมวยที่โดนเยอะๆแล้วไม่ดีนะครับผมมองว่าถ้าใครลุ้นนับน็อกต้นๆก็ลุ้นได้แต่ผมมองว่าต้นๆถ้าเกิดเพชรเมืองกันกดไม่ลงนี่ก็ต้องลุ้นไปปลายของใจเด็ดนะครับส่วนตัวคู่นี้น่ารองไปที่ใจเด็ดก่อนนะครับมองว่าไม่น่าจะม้วนเดียวส่วนคู่ที่สองอินซีดำนายกชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับเจอกับทางด้านเจ้านำขบวน เอกโปรทีมแอนด์เซลนะครับผมโอ้โหนำขบวนนี่สูงยาวมาก นะครับไม่รู้ว่ารูปร่างนี่จะห่างกันมากน้อยเพียงไหนเพราะรูปร่างเพราะว่ารูปถ่ายมาเนี่ยไม่ได้ยืนคู่กันแต่ที่รู้ว่าห่างกันเยอะแน่เพราะว่าอินซีดำเนี่ยเป็นนักมวยที่ไม่สูงแต่กระดูกนี่โอ้โหชกมาเป็นร้อยกว่าไฟชกมาเยอะแล้วไฟนี้ไปซ้อมอยู่ที่ใต้นะครับเกียรตินดีส่วนนำขบวนนี่ซ้อมอยู่อริสากรุ๊ปอยู่ที่กระบี่นะครับก็เป็นมวยเข่าสูงยาวนะครับนำขบวนก็อย่างที่ทราบกันก็เพิ่งชนะพวกซันโตสมาก็ถือว่าฟอร์มดีก็เป็นมวยที่ไม่เคยเสียเปรียบรูปร่างใครสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บแล้วก็หัวใจบูสู้ดีเลเปิดขึ้นมาให้นำขบวนไปต่ออยู่ สามสอง ผมก็มองว่าน่าต่อนะครับมองว่า อินทรีดำช่วงหลังร่างกายไม่เท่าไหร่นะครับโดนเยอะๆมียุบมีย่นตลอดนะครับถึงแม้ว่าน้ำหนักอินทรีดำจะใหญ่กว่าสามโลสี่โลนะแต่ผมมองว่าพอมา โดนทีต่อทีมาเทียบกันเวลาเดินชนเข่านี่ผมมองว่าอินทรีดำมีโอกาสจุกได้นะครับผมมองว่าหน้าต่อนำขบวนนะครับ ส่วนคู่ที่สามเคยเจอกันมาแล้วครับล่าสุดเลยหนึ่งพิชิตเกียรติชูไทยครับหนึ่งพิชิตเพชรพัชระอะคาเดมี่เจอกับเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวนะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ ไฟที่แล้วเนี่ยเหนือเหนือเพชรเป็นตัวเดินแต่เดินเนี่ยเดินไป รับแข้งเขาก่อนเออคือฝีมืออะสูสีแต่เวลาเดินแล้วคิดช้าทำช้าไปเข้าทางเขาก็กลายเป็นว่าเวลาหนึ่งพิชิตดักเตะดักออกแข้งดีดแข้งมาแต่ละแข้งก็จะดูเข้าตลอดนะแล้วแต่เมื่อวานแต่ไฟที่แล้วเนี่ยทรงชกเป็นทรงถอยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่อย่างว่าเจ้า เหนือเพชรเนี่ยเป็นมวยที่คิดช้าทำช้าไปหน่อยผมว่าทรงนี้เนี่ยเข้าทางเจ้าหนึ่งพิชิตนะครับผมชอบหนึ่งพิชิตนะครับมองว่าจะย้ำแค้นได้แล้วก็ ไอ คิว สมองมวยผมว่าดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเหนือเพชรไม่มีลูกหนักหนึ่งพิชิตก็ชกสบาย นะครับแล้วก็คู่เอกครับก้าวหน้าอพิมลศรีเจอกับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับหรือว่ายอดเหล็กเพชรทีเด็ดเก้าเก้าก็คู่นี้เจอกันมาสี่ครั้งนะครับก้าวหน้าชนะสามเสมอหนึ่งไม่เคยแพ้เลยทางมวยได้เปรียบข่มกันทุกอย่างโอ้คู่นี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับเรทเท่าไหร่ก็ต่อไปครับก้าวหน้าเจ็ดสี่นะครับก็หน้าต่อครับมองว่ามวยเคยค้าม้าเคยขี่งูเหลือมกับเชือกกล้วยครับทางมวยยอดเหล็กเพชรเป็นรองชัดเจนนะครับผมมองว่าก้าวหน้าวันนี้น่าจะออกทรงเดิมน่าจะชนะไปได้แบบม้วนเดียวนะครับ ส่วนรอบหลังอีกห้าคู่นะครับก็เดี๋ยวจะไปแบบรวดเร็วเลยเพราะว่ามีมวยที่ยังไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเท่าไหร่อย่างคู่ที่ห้านะครับ ปืนดำสอวังเสือเจอกับสิงห์ปาล์มสอสังอามยิงเอ่อคู่นี้เนี่ยปืนดำ เห็นน้องก็สัมภาษณ์ว่าเคยไปชนะที่ ที่ที่ค่ายเขามาแล้วนะเออนะแต่วันนั้นก็ไม่รู้ว่าเกมการชกเป็นยังไงหาดูเทปก็ไม่เจอนะครับคู่นี้ชกสองพักสองนะครับสไตล์มวยเจ้าปืนดำก็เป็นพวกมวยฝีมือจัดจ้านนะครับส่วนทางด้านสิงห์ปามเนี่ยจะเป็นมวยฝีมือซ้ายนะครับถ้าพูดถึงรูปร่างเนี่ยแหมก็ต้องบอกว่าสิงห์ปามนี่ได้ลอยกว่านะครับแต่คู่นี้เลทเปิดขึ้นมาให้ปืนดำต่อ ห้าสอง นี่ผมมองว่าแพงไปหน่อยนะครับผมมองว่าแพงไปหน่อยผมมองว่าน่าลองสิงห์ปามนะครับถ้าแพ้ ห้าสอง เนี่ยลองไปผมก็ว่า มันก็เสียน้อยอ่ะเออผมมองว่าต่อ ห้าสอง มันก็แบบโอ้โหมวยเด็กมันอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วรูปร่างสิงห์ปาล์มดูว่าได้เปรียบใหญ่ด้วยนะครับถึงแม้ว่าเอ่อน้ำอายุอานามจะเป็นรองนะครับแต่ผมมองว่าสิงห์ปาล์มดูว่าถ้าซ้อมมาดีๆก็น่าจะแก้มือได้เป็นมวยฝีมือซ้ายสวยงาม แล้วก็คู่ที่หกทุ่งมนสปอเป็ดเจอกับโยโย่สิทธิ์เจยานะครับโยโย่เขาบอกว่าฝีมือดี นะครับผมไปดูเทปมาเป็นพวกฝีมือซ้ายดักเตะดักถีบไม่ดีแต่ทรงถอยครับ ได้เปรียบรูปร่างส่วนทุ่งมนนี่ก็พวกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับล่าสุดก็เตะขาน็อกมานะครับในที่เวทีราชดำเนิน ผมมองว่าต้นๆเนี่ยน่าลองเจ้าทุ่งมนไปก่อนนะครับต้นๆเตะขาจ่อยางโยโย่เนี่ย ไม่ค่อยเห็นใน เวทีราชดำเนินไม่ค่อยเห็นในเมืองกรุงเท่าไหร่นะครับผมว่าอาจจะมีตื่นส่วนหนึ่งด้วยอาจจะมีตื่นแน่ แล้วก็ทุ่งมน เหมือนเขาบอกว่าซ้อมอยู่เชียงดาวนะไม่ได้ซ้อมอยู่บุรณามวยไทยแต่ผมว่าทรงนี้เนี่ยเขาก็มาบู๊มาสู้แน่ๆละอืมเล่นแล้วไม่เสียดายตังค์ผมว่าน่าลุ้นทุ่งมนนะครับน่าลองไปก่อน ส่วนคู่ที่เจ็ดนะครับเพชรชุมพลวิริยาฟาร์มครับมาเข้าเวรแทนเจอกับประตักทองคำสิงห์มาวินประตักทองคำวันนี้ได้เปรียบการเต็มตัวนะครับแล้วก็ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวครับก็เป็นมวยเข่านะครับส่วนเพชรชุมพลนี่โอ้โหเหมือนว่าเป็นทหารเรือนะครับมาอยู่ที่ปุติอานันต์บางนาอาอายุยี่สิบเก้าครับ อายุเยอะกว่าประตักทองคำสิบเอ็ด สิบเอ็ดปีเลยนะครับประตักทองคำสิบแปดเองนะครับก็เพชรชุมพลก็พวกเตะขาต่อยหมัดหนักแรงนะครับเป็นพวกฝีมือแต่ปลายๆชอบแผ่วนะพอโดนเยอะๆมียุบมีย่นนะครับมีรายการเดินหน้าส่วนประตักทองคำเนี่ยเป็นมวยในรายการซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะผมมองว่าไฟนี้มาซ้อมสิงห์มาวินนี่คือตัวแปรสำคัญเลย ร่างกายดีแน่ครับ เข่าในเหนียวต้นๆเสียวหน่อยครับแต่ปลายๆผมมองว่าถ้าเกาะติดได้เมื่อไหร่รู้เรื่องเลยผมว่า ห้าสาม หน้าต่อนะครับแล้วก็คู่รองนี่มีโอกาสไม่ครบยกสูงครับเพราะว่ามาแทนทั้งคู่ฉลามขาวศูนย์กีฬาท่าเสาเจอกับแสนเชิงสอสำอางยิมนะครับคู่นี้ฉลามขาวได้สูงยาวซ้อมอยู่ ที บี เอ็ม ยิมนะครับขึ้นชื่อเรื่องมวยเข่าเหนียวแน่นอยู่แล้วไปปหกสิบสามนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองส่วนทางด้านแสนเชิงในซ้อมสอสังอางยิงนะครับสอสำอางยิม คนพิจิตรนะครับอายุยี่สิบสามนะครับอายุเยอะกว่านะครับกระดูกแสนเชิงนี่ไม่ธรรมดานะครับอืมก็เคยต่อยนะครับในเวทีเมืองกรุงมาหลากหลายแล้วนะครับแต่หายไปนานคือเป็นมวยที่พระเอกภูธรน่ะนะครับไม่ค่อยต่อยในเมืองกรุงสักเท่าไหร่ก็ส่วนตัวคู่นี้ผมชอบต้นๆนะต้นๆผมว่าน่าลองแสนเชิงไปก่อนนะครับผมมองว่าไม่น่าม้วนเดียว นะครับก็น่าลุ้นลูกเตะขาหนักแรงมีต่อยหมัดหัวจิตหัวใจสู้ดีนะครับมาแทนทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆมาชกกันเลยครับวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดโอ้โหและน้ำหนักปล่อยๆกันแค่หกสิบสาม หกสิบสี่แทบไม่ได้คุมเลยครับ ซ้อมมานิดๆหน่อยๆละก็น้ำหนักก็ผ่านแล้วนะครับคู่นี้ผมชอบแสนเชิงครับถ้าปล่อยๆมาต่อยกันผมว่าแสนเชิงมีลูกหนักปิดเกมได้น่ารองนะครับแล้วก็คู่เอกเพชรไพลินสอโต้ปราจีนนะครับเจอกับคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์นะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันเพชรไพลินเพชรไพลินนี่เป็นทรงมวยฝีมือมีเข่าล็อกเหนียวแน่นส่วนคีรีหลวงเป็นพวกฝีมือล้วนๆเลยครับดักเตะดักถีบวงในก็มีแต่ลูกล็อกนะครับลูกตีนี่ไม่ค่อยดูสวยงามเท่าไหร่จะอาชีพหลักก็เป็นมวยฝีมือสักส่วนใหญ่คีรีหลวงแต่เพชรไพลินเนี่ยอาชีพเดิมคือเขาอาชีพเข่าแต่พอ ไปไปมาๆก็มีฝีมือเสริมขึ้นมานะครับคู่นี้เลทเปิดขึ้นมาเพชรไพลินเจ็ดสี่ผมมองว่าแพงเกินไปหน่อยนะผมมองว่าน่าลองคีรีหลวงนะครับมองว่าไม่น่าแพ้ม้วนเดียวคีรีหลวงเป็นพวกดักเตะแล้วออกไวเตะเข้าออกไวเป็นพวกชักแข้งเตะแล้วชักแข้งกลับไว ไม่น่าจะโดนจับในและดิ้นไม่หลุดนะครับผมมองว่าลูกแข็งแรงมีนะครับผมมองว่าน่าลองคีรีหลวงนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ทั้งเก้าตัวนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ วิเคราะห์มวยดีๆอย่างนี้นะครับทุกวันนะครับในวันที่ชกเวทีราชดำเนินนะครับหรือว่าเวทีมาตรฐานเสาร์อาทิตย์ทั่วไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ